หนึ่งในปัญหาที่สำคัญนะคะที่เป็นผลกระทบกับปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะคะนั่นก็คือปัญหาค่าไฟแพงค่ะแต่วันนี้นะคะดูเหมือนว่าประชาชนคนไทยน่าจะเริ่มมีความหวังค่ะเมื่อกระทรวงพลังงานนะคะโดยรัฐมนตรีพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคค่ะเตรียมที่จะเดินหน้าผ่าตัดโครงสร้างพลังงานของประเทศไทยค่ะวันนี้สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ได้รับเกียรติจากคุณชัชวาลคงอุดมค่ะท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะท่านเป็นคนหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องแล้วก็เข้าถึงนะคะแล้วก็ใกล้ชิดกับปัญหาของพี่น้องประชาชนมากที่สุดอีกคนหนึ่งค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ค่ะ วันนี้ทางสยามรัฐต้องขอรบกวนคุณชัชวาลนะคะวันนี้ปัญหาที่ผ่านมานะคะในเรื่องของปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนถูกพูดถึงมากคือเรื่องของบิลค่าไฟที่พุ่งสูงขึ้นมากเลยค่ะปัญหานี้ในฐานะที่คุณชัชวาลเองเนี่ยใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมีได้รับเสียงสะท้อนมามาแบบไหนบ้างคะ
ก็บ่นทุกบ้านนะ
ค่ะ
มันขึ้นเยอะเหลือเกิน ผมบางคนมันไม่มีก็ ช่วยหน่อยได้ไหม
อืมค่ะ
ครับก็เป็นอย่างนั้น ก็เลยก็มีมีความรู้สึกว่าถ้ามันแก้ไขได้มันก็นะฮะมีอะไรที่มันไม่ควรเสียก็ก็อย่าให้เสีย
ค่ะ
ก็อยากอยากให้เป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะปัญหานี้ดูเหมือนว่าสะสมมาหลายยุคหลายสมัยนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ไม่ไม่เรียกว่ายังไม่มีใครมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะทราบว่าในส่วนของกระทรวงพลังงานเองนะคะโดยเฉพาะตัวท่านรัฐมนตรีพีระพันธุ์ก็เตรียมที่จะเดินหน้าเขาเรียกว่ามีการผ่ามีการปฏิรูประบบโครงสร้างไฟฟ้าของประเทศเลยตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าทำได้นะคะ
ครับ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 
จะสามารถทำให้เป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวได้ไหมคะ
ได้แน่นอนครับนะฮะเพราะว่า ถ้าค่าไฟมัน ไม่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 เกินกว่าเหตุ อะไรค่าใช้จ่ายในบ้านก็ลด มันก็มีมีเข้ามาเพิ่มถูกไหมครับ
ค่ะ
สมมติว่าเราเสียค่าไฟสักเดือนละสี่พันเดือนเหลือสักสองพันห้าอย่างเงี้ยอย่างนี้พันห้ายังยังให้ลูกไป
อืม
เอาไปไปเรียนเพิ่ม หนังสือยังมีเงินติดตัวไป
ค่ะ
กินอิ่มแล้วก็สมองก็จะดีด้วยครับมองอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ นอกจากประชาชนก็ยังทราบว่าในส่วนของ เอส เอ็ม อี เองนะคะคนที่กำลังเรียกว่าเติบโตเป็นธุรกิจขนาดย่อมเองก็ได้รับผลกระทบตรงนี้ไม่น้อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเพราะว่า ค่าไฟมัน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 กระทบทุกอย่าง
ค่ะ
โรงโรงโรงงานก็ต้องใช้ไฟ
อืม
ใช้กระแสไฟอย่างนี้มันก็ ถ้ามันมันลดลงมาได้เกือบเกือบครึ่งอย่างนี้นะ
ค่ะ
มันก็มีความรู้สึกว่าอะไรค่าต้นทุนก็ลดลง
ค่ะ
มันมันก็ กระทบไปไปถึงกับประชาชนแล้วที่ที่จะมามาซื้อข้าวซื้อของด้วยด้วยนะฮะ
ค่ะ
ผมมองอย่างนั้นว่า
ค่ะ
มันก็จะทำให้ อะไรมันก็ลดลงหมดมันก็มันก็จะดีขึ้นนะฮะความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นเลยเงินก็เข้าจะอยู่ในในในครอบครัวอีกเยอะ เอาเอาไปใช้อะไรก็อย่างชุดชุดนักเรียนอะไรที่จะนั่นก็มันไม่ต้องไม่ไม่ต้องวิตก
อืม ค่ะ
ยังให้ลูกไปมีเพิ่มไปได้ชุดสองชุดได้นะฮะผมผมมองอย่างนั้น
ค่ะ โดยเฉพาะในสถานการณ์เศรษฐกิจไทยแบบนี้ด้วยนะคะ เรียกว่าเราเจอผลกระทบทั้งทั้งนอกและก็ในประเทศพร้อมๆกัน ถ้ารัฐบาลสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของค่าไฟได้อย่างยั่งยืนเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ค่ะ
ก็ถ้าที่ทราบท่านหัวหน้าพีระพันธุ์ก็ตั้งใจมากนะเพราะเห็นเห็นปัญหา กันอย่างกระแสไฟก็พร้อมจ่ายจะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ต้องต้องต้องจ่ายรู้สึกจะประมาณปีละแสนล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งจะต้องเอาออกไปจ่ายตอนนี้โดยที่บริษัทต่างๆที่ก็มีส่วนมีส่วนรับไปแล้ว
อืม
ปีละสามพันล้านโดยไม่ต้องจ่ายกระแสไฟอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็เป็นน่าเป็นห่วงว่า เราเราทำไมต้องให้ประชาชนไปเสียแทนด้วย นะฮะค่า เอฟ ที อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ซึ่งตรงนี้ในส่วนของ เอกชนอาจจะได้ประโยชน์นะคะที่รัฐไปทำสัญญา แต่ว่าเป็นการผลักภาระมาที่ประชาชน
ประชาชนไม่ควรรับ ประชาชนควรจะ ทำงานให้ประชาชนลดลดค่าใช้จ่ายให้มัน ให้เหลือน้อยที่สุดนะผมว่ามันก็จะชีวิตก็จะดีขึ้นกันหมด
ค่ะ ค่ะ ล่าสุดมีความคืบหน้าในส่วนของท่านรัฐมนตรีพีระพันธุ์นะคะ เห็นบอกว่าเตรียมเดินหน้าที่มีการปฏิรูประบบโครงสร้างไฟฟ้าของประเทศเลยนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาทั้งระบบ แล้วก็ที่สำคัญเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ยั่งยืน แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะต้องอาศัยทั้งในเรื่องของเวลาในเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ ขณะที่ตัวท่านรัฐมนตรีเองท่านก็เรียกว่าต้องเจอแรงกดดันจากทางสังคมพอสมควร ตรงนี้คุณชัชวาลอยากจะ ให้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
ผมว่า สิ่งที่ท่านพีระพันธุ์ยอมทนให้ให้คนวิพากษ์วิจารณ์นะฮะในในทางที่บางทีบางคนก็เข้าใจผิด ไม่ได้ท่านไม่ได้มีมี มีความต้องการที่อยากอยากจะมีอำนาจอะไรขนาดนั้นนะ มันไม่ใช่นะฮะท่านในเมื่อตรงนี้ทำไปแล้วเสนอไปแล้วนะครับก็อยากให้มันผ่านผ่านไปซะนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ทางทางท่านนายกก็ยังยังมีมีเรื่องมีราวที่ก็นั่นก็อยู่ เราคนไทย
ค่ะ
ถึงจะถึงจะยังไงมันก็ต้องยังไงดีให้ให้ให้เกียรติกันนะฮะเพราะ
ค่ะ
ก็ถ้าตอนนั้นเขายังไม่ได้ตัดสินเลยตัดถ้าตัดสินมาจะเป็นไง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่ยังไงเราทิ้งมาเลยและอย่างประชาชนจะได้จะได้ประโยชน์จาก เรื่องการที่จะลดค่าไฟฟ้าเนี่ย ผมก็ว่าท่านเลยตัดสินใจตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ทราบว่าหนึ่งในแผนของการปฏิรูประบบโครงสร้างไฟฟ้านะคะ คุณพีระพันธุ์วางแผนเอาไว้แบบนี้ค่ะ ก็คือมีการเตรียมหรือแผนการพัฒนากำลังการผลิต ก็คือให้ในส่วนของกฟผ.เราเองนะคะ มีบทบาทมากขึ้นเพื่อลดการพึ่งพา ตรงนี้ถ้าทำได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นจะมีน้ำหนักสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ครับครับครับก็ที่ที่ท่านเคยคุยให้ฟังนะว่า
ค่ะ
มันจะได้ไม่ต้องไปไป ก็ในเมื่อฝ่ายผลิตก็ผลิตซะเองนะฮะแล้วก็ไม่ไม่ต้องไปไปหลายทอดหลายไม่ต้องมาให้ประชาชนผลิต
ค่ะ
ก็รับผลิตตัวเองมันจะได้ไปมามาถึงมือมือประชาชนได้เลยนะครับ การเพราะมันเป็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 นของรัฐอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ เราก็มีกฟผ.ของเราอยู่แล้ว ลดการพึ่งพา ค่ะ
ถ้าถ้าถ้า ถ้าผลิตเองได้ก็ส่งไปให้ให้กับฝ่ายฝ่ายภูมิภาคเขาถ้าต่างจังหวัดนะกรุงเทพก็
ค่ะ
ของนครหลวงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มันมันก็ตรงเลยมันก็ลดอะไรอะไรได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้ทราบว่ายังมีเรื่องของการเตรียมที่จะมีการผลักดันกฎหมายนะคะ คือส่งเสริมเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ คือทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการติดโซลาร์เซลล์ได้ ได้ง่ายขึ้น ตรงนี้ถ้าเกิดทำได้นะคะ ก็จะหนึ่ง หนึ่งคือการลดขั้นตอนใน ในทางกฎหมายก็เป็นการแจ้งเพื่อทราบ
ครับแจ้งเพื่อทราบครับ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ถ้าทำได้นี่ เราจะได้เห็นอะไรจากนี้ไปไหมคะ
ก็ ชัดเจนครับนะฮะอย่างบ้านผมเนี่ย ถือว่าใช้ใช้ใช้เดือนละสามสี่หมื่นอย่างเงี้ยมันก็จะลดมา
ค่ะ
ลดมาเกือบครึ่งนึง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เงินจะกลับเข้ามาในครอบครัวเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะเนี่ยผมเปิดแอร์ทุกวัน แล้วก็ไม่ส่วนมากคนจะมากัน มากันเยอะก็เราก็ต้องเปิดตลอดนะครับ รับแขกกันตลอดเพราะฉะนั้น ถ้าว่าเป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็ เราก็ไม่ต้องไป กลางวันเราก็ใช้ของใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะมันก็ลดลดมลภาวะอะไรไปได้ไปได้ด้วยนะฮะ ค่าใช้จ่ายก็ลดลงการการการที่จะขอเนี่ยก็ขอได้ง่ายไม่ต้องอะไรเพียงแจ้งให้ทราบก็ติดตั้งได้เลยนะครับก็ ผมว่ามันจะอะไรจะดีขึ้นหมดนะครับ
ค่ะ
นะครับ
รวมถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับครับใช่ไหม
ใช่
ไม่ว่าจะทำไร่ทำนาอะไรก็ได้หมดนะครับ
ค่ะ
ไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ยเพราะถ้าที่พี่วันคุยเพื่อให้ผมฟังเนี่ยบอกว่า ธรรมดาติดเนี่ยมันแสนเท่าไหร่แสนห้าแสนห้าขึ้นใช่ไหม แต่แต่แสนแปดนะ ประมาณแสนแปด ถ้าไปไปจะเหลือแค่หกเจ็ดหมื่น ครับที่ไปจีนมาคราวที่แล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ
ทางสมาคมของผู้ประกอบการด้านเนี่ย ทางเขาก็เชิญมานะเชิญมาแล้วก็เลยไปพบกันไปพบกันเขายินดีที่จะ ต้นทุนจริงๆมันหมื่นกว่าบาท นะแต่กว่าจะเข้าถ้าที่รู้เนี่ยหมื่นสองพันบาท แต่นี้มันผ่านหลายท่านหลายหลายทอดหลายเท อย่างนี้แล้วก็มันมันก็จะน่าน่าจะเหลือสักหกเจ็ดหมื่น
โอ้ค่ะ
จากแสนแสนแปดเหลือหกเจ็ดหมื่นติดกันได้เลยคนจนก็ยังติดได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนั่นแล้วอะไรมันก็ลดลดลงหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
ผมว่า ไม่ว่าจะเป็นการทำไร่ทำนาทำสวนมันก็ดีหมดนะครับนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องเวลานั้นใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สูบน้ำเข้านาอะไรอย่างนี้นะครับไม่ไม่ต้องไป
ค่ะ
ผมเองก็มีนาทำนะครับนี่ก็กำลังตั้งใจครับ
เป็นเป็นหนึ่งในแผนที่จะนำไปใช้
ที่ทาง <laughs> ครับครับครับ
ค่ะ
ก็ดีใจฮะว่านี่กำลังจะ เดี๋ยวถ้าเขาติดได้ก็จะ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 รีบเลย
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็เห็นว่า เดี๋ยวเปิดสภานี่ก็คงจะ กฎหมายนี่ก็น่าจะเข้าเข้าสภานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ารอเข้าการพิจารณาคณะรัฐมนตรีอยู่ค่ะท้ายที่สุดนะคะอยากให้คุณชัชวาลฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะว่าสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะในขณะเดียวกันท่ามกลางแรงกดดันที่มีความหวังนั่นแหละค่ะฝากไปถึงตัวรัฐมนตรีเราควรที่จะมองเรื่องนี้ยังไง
ก็ขอให้ประชาชนเข้าใจนะครับว่า
ค่ะ
ท่านพีระพันธุ์เนี่ยท่านไม่ได้มีความต้องการอย่างอยากจะอยากจะเป็นมีตำแหน่งมีอะไรแต่ อยากจะทำอย่างเดียวให้เป็นคนที่ตั้งใจมากนะครับที่เสียสละ คนด่าก็เฉย <laughs> แล้วพูดภาษาชาวบ้านนะ
ค่ะ
บางทีก็โดนโอ้โหคอมเมนต์มาเยอะแยะนะครับ รอรอพิสูจน์สักนิดนึงนะฮะว่าถ้าถ้าทำได้แล้วประชาชนจะจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่ท่านเงียบนะฮะครับนะครับ
อืมค่ะเรื่องนี้ก็ต้องถือว่าไม่ง่ายนะคะเพราะว่าเป็นการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนในขณะเดียวกันเองเนี่ยก็ต้องสร้างความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่ก็อาจจะกระทบกับบางส่วนบางบางบางกลุ่ม
ก็บางทีอารมณ์คนนะฮะ พอดีท่านก็ขออนุญาตไปพูดถึงว่า ของท่านท่านนายกเนี่ย
ค่ะ
ท่านไปไปไปสัมภาษณ์กันแล้วคนก็เกิดอารมณ์ เกิดอารมณ์ก็เลยทำไมไม่ออกมา
<laughs> แรงกดดันนั้นก็กระทบมาถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับครับครับนะครับ ครับก็เข้าใจฮะก็
ค่ะ
ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่าคนดีหรือไม่ดี เราดีจริงไม่ต้องห่วงนะครับนะฮะ
ค่ะ
อย่างเรื่องน้ำมันเนี่ยท่านก็พยายามทำจนแล้วมีความตั้งใจมากนะว่า อยากจะให้ พูดลึกไปนิดนึงอยากจะให้มันเหลือสักยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
จาก จากลิตรละสี่สี่สิบกว่าบาทถ้าเหลือเหลือ ลดไปสิบบาทก็สมมติสิบบาทก็โหเราเคยใช้น้ำมันวันละสิบลิตร ก็เราก็ได้ได้เงินกลับมาร้อยบาทแล้วนะก็ในเดือนสามพันบาท ที่ที่ที่ท่านพีระพันธุ์ต้องการทำถ้าถ้าเขามาสามพันบาทเนี่ย
ค่ะ
ว่าอะไรต่างๆก็มันในในครอบครัวก็ดีขึ้นหมดนะฮะแล้วก็ค่าไฟมันลดมาได้สัก
ค่ะ
สองสองพันเหลือสักสักแปดหรือเหลือสักพันพันห้าก็ยังดีนะฮะไอ้นี่เรายกยกตัวอย่างมันก็จะอะไรก็ดีขึ้นหมดนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
ท่านตั้งตั้งตั้งใจมากนะครับที่จะทำทำตรงนี้ให้ให้กับประชาชน
ค่ะ
นั่น ไม่ต้องห่วงครับตั้งตั้งใจเต็มที่ครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างอย่างน้ำมันนิดหนึ่งน้ำมันเนี่ย คนเวลาเติมน้ำมันเนี่ยกองทุนเข้าไปห้าบาทเนี่ยเอาเงินของมาคิดกับประชาชนนะครับ ต่อไปคงไม่ต้องคิดกับประชาชนเอาเอาเอาเป็นเป็นกองทุนน้ำมันไปฝากไว้ที่ที่คลังน้ำมันก็เลยถ้ามันมีน้ำมันขาดแคลนก็ก็เอาเอามาเบิกใช้ไม่ต้องไปหักไปคิดกับประชาชนไม่งั้น เติมน้ำมันสิบลิตร เราก็ ต้องจ่ายไปลิตรละห้าบาทก็ห้าสิบบาทละนะฮะห้าสิบบาทนี่ก็ เดือนละพันห้านะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ น้ำมันจะเพราะถ้าลดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไม่มีกองทุนน้ำมันเนี่ย ลดแน่ๆเลยห้าบาท นี่เห็นชัดชัด
ค่ะ
ชัดเจนมากนะฮะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องการทำนะครับแล้วผมเองเนี่ยก็
ค่ะ
ทั้งชีวิตเนี่ยนะครับผมเองเนี่ย ผมอยากอยากให้คนดี นะฮะอยากให้คนที่มี คนดีมีความสามารถทำงานนะอย่างสมัยท่านอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ท่านเคยถามผมว่า ท่านเป็นนายกเนี่ย เองได้อะไร บอกผมไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับขอให้ประเทศได้ก็พอแล้วเราเรามองตรงนั้นอย่างท่านทักษิณก็เหมือนกันตอนที่เราเห็นว่าเก่งเราก็อะไรจะช่วยได้เราก็ช่วยหมดนะครับ นะแต่ อะไรที่มัน ทำอะไรไม่ถูกต้องเราก็รับไม่ได้ก็แค่นั้นเราเราก็แต่เราก็ไม่ได้อะไรเขาเราก็อยู่ของเรานะครับก็เลยไม่ได้ไปยุ่งอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นอยากอยากให้คนดี ถ้าถ้าถ้ามีเลือกตั้งเลือกคนนี้นะฮะแล้วก็ถ้ากับเราเรา เราก็ช่วยครอบครัวเราด้วยนะครับ
ค่ะ
มาอะไรอะไรก็จะลดหมดนะทุกอย่างพอมันลดหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอะไรต่างๆมันก็จะ มันก็จะถูกลงอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะมันก็จะเดินหน้ากันต่อไปได้ค่ะ
ผลผลิตครับครับได้ครับ ผมก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์พูดอะไรไม่เรื่องนี้ไม่เคยเป็น <laughs> แต่ก็
แต่คุณชัดใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบโดยตรง
ครับครับครับ ก็ทุกวันนะครับก็จะมีมามาในบ้านกัน
ค่ะ
วันหนึ่งบางทีก็ สามสี่สิบคน ใครเดือดร้อนอะไรก็มากันไม่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มากัน แค่แค่บางซื่อนะไม่ใช่ ก็มากันครับครับทั่วนะครับทุกเรื่องกันที่ที่เรา
ขยายออกไป
เราทำอะไรเขาได้เราก็ทำนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะฮะก็อยากจะให้ช่วยกันเลือกคนดีหน่อย
ค่ะ
<laughs> เพื่อเพื่อที่เราทำให้ประเทศของเรา นะฮะ เดินหน้าไปได้แล้วก็
ค่ะ
เด็ก ถ้าการศึกษาเราดีผมตั้งใจมากนะครับว่า อยากจะให้การศึกษา เด็กต้องเรียนฟรี เพราะอันนี้ขอพูดเกินไปหน่อยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เพราะในชีวิตเนี่ยเท่าที่อยู่อยู่กับคน คนจนมาเนี่ย บางคนสอบเข้ามหาลัยของรัฐได้แล้วไม่มีเงินเรียน ค่าเรียนค่าแพงค่าเทอมก็แพงมากนะอย่าง อย่างวิทยาศาสตร์คอมเนี่ย เทอมมันเจ็ดหมื่นห้า คนคนจนเรียนไม่ได้นะครับ สอบเขาได้ไม่ไม่ไม่มีเงินเอามา ก็ต้องให้เขา ทั้งที่ ไม่ไม่รู้จักกันเลยนะครับแต่มีหลักฐานมาแน่นอนอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเด็กเรียนฟรีอะไรมันก็สู้มันก็ทันโลกหมด
ค่ะ
นะครับ อยากให้ตั้งแต่อนุบาลยันปริญญาตรี ส่วนโทเอกแล้วเขามีเงินก็ไปต่อเขาเอง นะเนี่ยก็ ถ้าผมก็มองว่าคุณพีระพันธุ์เนี่ยเป็นความหวังที่จะทำให้กับ กับคนจนได้ซึ่งเรา มัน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 แนวเดียวกันใจใจที่จริงนี้ก็เลย ต้องพยายามฮะที่จะ
ให้ทั้งกำลังใจแล้วก็ร่วมผลักดันค่ะ
ช่วยเขาครับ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 เนี่ยครับ
ค่ะ
เราเราถึงว่าไม่เป็นไรก็ช่างมันเถอะ
<laughs> ค่ะ
ไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ วันนี้สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ต้องขอขอบคุณคุณชัชวาลคงอุดมมากค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับครับ